สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นะคะ วันนี้ก็จะตรงกับวันพระนะคะขึ้น8ค่ำเดือน 7 นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะแนวทางจากพี่ชมคนสังขะนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะเลขวิ่งก็เข้านะคะวิ่งบนล่างให้2กับ9นะคะก็มาคู่กันนะคะท่านผู้ชมงวดก่อนนู้นก็มาคู่กันนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ แล้วก็ตัวจับคู่นะคะงวดก่อนนู้นก็ให้6กับ9นะคะ2ตัวบนก็ออก96นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ล่าสุดงวดที่ผ่านมานะคะวิ่งนะคะวิ่งบนล่างให้2กับ9นะคะ2ตัวล่างก็ออก29นะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็มากอดคู่กันนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขวิ่งนะคะ เข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม4ปียังไม่เคยหลุดนะคะ สำหรับสายวิ่งห้ามพลาดนะคะ แล้วก็ตัวจับคู่ก็เข้านะคะเพราะว่าพี่ชมก็จับคู่ให้เข้า2992นะคะ2ตัวล่างนะคะแม่นจริงๆนะคะ วันนี้แอดก็เลยพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะก็ที่จริงนะคะพี่ชมก็ส่งตัวเลขมาให้หลายวันแล้วนะคะหลังจากหวยออกปุ๊บ1วันนะคะ พี่ชมก็ส่งตัวเลขมาให้เลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า แอดก็ไม่ว่างนำเสนอนะคะวันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะมีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมดูทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูของงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ จะได้นำไปเปรียบเทียบในงวดนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะเผื่อว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ดูของงวดที่ผ่านมานะคะว่าตัวเลขแนวทางจากพี่ชมเข้าจริงๆนะคะเข้าแอดก็บอกว่าเข้านะคะไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะท่านผู้ชม นี่นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ สายวิ่งห้ามพลาดนะคะเพราะว่าเข้าทุกงวดนะคะเลขวิ่งนะคะ แล้วก็ ตัวจับคู่ก็เข้ามา2งวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชมบางทีก็เข้าวิ่งนะคะบางทีก็เข้าทั้งวิ่งทั้งจับคู่นะคะแต่ว่าล่าสุดก็เข้า วิ่งบนล่างก็เข้า2กับ9นะคะแล้วก็จับคู่ก็เข้า2992นะคะแม่นจริงๆนะคะ ห้ามพลาดนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้กันเลยนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมของงวดนี้นะคะ แนวทางแม่นๆจากพี่ชมคนสังขะนะคะ แนวทางแม่นๆจากพี่ชมคนสังขะนะคะ งวดประจำวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2565 นะคะ วิ่งบนล่างให้เน้น3รอง0นะคะ วิ่งบนล่างเน้น3รอง0นะคะ สำหรับสายวิ่งห้ามพลาดนะคะในสูตรนี้นะคะ แล้วก็ตัวจับคู่นะคะ จับคู่ให้ 0110 0440 6006 7007 8008 1441 6116 7117 8118 6446 7447 8448 6776 6886 7887 3003 3113 6336 7337 3883 และก็3443นะคะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะชุดเต็มก็ให้มาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณพี่ก็เน้นให้แล้วนะคะ ตัวที่แอดวงกลมนะคะคือตัวที่เน้นที่สุดในงวดนี้นะคะเพราะว่างวดนี้ก็เน้น3นะคะเน้น3รอง0นะคะ คุณพี่ก็เน้นให้นะคะมี01 04แล้วก็60นะคะ แล้วก็ตัวที่เน้นนะคะเน้น3นะคะมี30 31 38และก็34นะคะ งวดนี้ก็เน้นให้มา7คู่นะคะ โอ้ไม่ใช่7คู่นะคะ7ชุดนะคะสำหรับตัวเน้นสุดๆนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ ส่งมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชมแม่นจริงๆนะคะพักหลังๆก็จะเข้ามาติดๆนะคะ ก็ตัวจับคู่ก็เข้า2งวดซ้อนนะคะบางทีก็ 2-3 งวดก็จะหลุดงวดหนึ่งนะคะเฉพาะตัวจับคู่นะคะแต่ว่า เลขวิ่งเข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม เข้าทุกงวดจริงๆนะคะ ชอบตัวไหนคู่ไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่างวดนี้เอสก็ชอบ30เอสก็ชอบจับคู่เอาเลขวิ่งนะคะเพราะว่างวดก่อนที่ให้นะคะ นี่นะคะงวดก่อนเดี๋ยวเอสจะให้ดูนะคะ ของงวดก่อนให้ก็2992นะคะ เอสก็เน้นเอา2992เลยนะคะ แต่ก็น่าเสียดายเป็นเลขอั้นนะคะงวดที่ผ่านมาก็เลยโชคดีนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม งวดนี้เอสก็จะเน้น3003นะคะ ถ้าชอบก็ตามสูตรนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมและก็เบอร์โทรของพี่ชมคนสังขะนะคะ 0936475361 นะคะ 0936475361 นะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะโทรหา พี่ชม เจ้าของสูตรนะคะก็สามารถโทรหาได้นะคะหรือว่าท่านใดที่โชคดีแล้วอยากจะมีน้ำใจแบ่งปันนะคะคุณพี่เจ้าของสูตรก็ โทรติดต่อคุณพี่โดยตรงก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าโชคดีแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันน้ำใจคุณพี่ด้วยนะคะคุณพี่จะได้มีกำลังใจในการ คำนวณสูตรตัวเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมในทุกๆงวดนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูต้นฉบับจริงนะคะที่พี่ชมส่งมาให้นะคะก็ แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูได้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ พี่ชมก็แยกให้แล้วนะคะ งวดนี้ชุดเน้นนะคะเด่น3รอง0นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดนะคะคือ3 3 0 3 1 3 4 3 8นะคะ ชุดรองก็จะมี01 04 60แล้วก็80นะคะ แล้วก็สำหรับ FC ที่โชคดีแล้วนะคะอยากจะมีน้ำใจแบ่งปันคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะก็สามารถโอนผ่านบัญชีของพี่ชมคนสังขะได้เลยนะคะ หมายเลขบัญชีคุณพี่ก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับ FC ที่อยากจะมีน้ำใจแบ่งปันนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณพี่จะได้มีกำลังใจในการ คิดค้นสูตรคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับชมในทุกๆงวดนะคะ ถ้าเราโชคดีแล้วเราต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเราจะได้โชคดีไปด้วยกันในทุกๆงวดนะคะ นี่นะคะตามนี้ได้เลยนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องที่ได้รับชมตัวเลขสูตรคำนวณของพี่ชมคนสังขะในงวดนี้นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ